โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่น้องชาวซอสไซเกมเมอร์ทุกท่านนะฮะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ LuangKhai นะครับในรายการ Ragnarok Online ของค่าย EXE นั่นเองนะครับแม่ตอนนี้ ดีใจกันใหญ่เลยนะครับระบบแบนบอทก็ทำงานได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับส่วนนี้ผมจะมีสาระอะไรอีกนะครับเนื่องจากว่ามีคุณโอมนี่ฮุมพูฮะผมอ่านยากนะขออภัยด้วยนะครับถ้าอ่านไม่ถูกต้องนะครับแนะนำมาว่าถ้ามีการสลับการ์ดเฟนนะครับก็จะทำให้ ร่าย skill เร็วกว่าปกตินะครับก็คือได้เร็วเทียบเท่ากับใส่แหวนของไอเทมมอลเลยนะครับแม้ว่าเราจะใช้การ์ดเฟนก็ตามนะครับแต่ว่ามันต้องมีเทคนิคการสลับซึ่งผมเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นผู้เล่นหน้าเก่านะในเซิร์ฟเวอร์แท้แรกๆของ Asia Soft เลยนะผมเคยจับนิดเดียวเองครับเคยเล่นไปถึงเลเวล14มั้งครับคือยังไม่ทันได้รู้เรื่องอะไรเลยก็เลิกไปแล้วเพราะผมอยู่โรงเรียนประจำก็ไม่สามารถจะหนีจากโรงเรียนไปเล่นได้นะครับกลับมาเล่นอีกครั้งตอนโตเนี่ยก็คือยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรนะครับมีคุณ ซานชานะครับมาแนะนำเพิ่มให้กดร่ายเวทก่อนแล้วก็ค่อยใส่เฟนนะครับจะทำให้ร่ายไวขึ้นแล้วก็เวลาโดนตีก็จะไม่โดนหยุดด้วยนะครับก็ผมไปลองมาดูแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาแนะนำเทคนิคเลยนะครับอันนี้แนะนำสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะถ้าหน้าเก่าเนี่ยผมว่าคงจะรู้กันแล้วแหละคือผมก็เป็นผู้เล่นหน้าใหม่แต่ผมอาศัยศึกษาเอาทดลองเอานะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคราวนี้มาดูกันเลยครับว่าเทคนิคการเปลี่ยนเฟนเนี่ยจะเปลี่ยนยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมจะให้ดูก่อนนะครับว่าการใส่เฟนกับไม่ใส่เฟนเนี่ยจะไล่ช้าเร็วต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู ก็คือดูตามอุปกรณ์ของผมตอนนี้จะใส่เป็น เฟนอยู่นะครับผม เพราะผมจะร่ายให้ดูเลยครับใส่เฟนครับ มีบอสลิง <laughs> ผมไม่ได้มาตีบอสขออภัย <laughs> ผมไม่ได้มาตีลิง เพราะว่าเป็นลิงด้วยกันโอเค ได้ครับมุกนี้ผ่าน <laughs> คราวนี้ผมก็จะสลับนะครับเป็นไม่ใช้ phen card ก็มาดูกันครับว่าจะไล่เร็วช้าขนาดไหนนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับว่า2อย่างเนี่ยมันได้เร็วช้ากันขนาดไหน โอเคก็เห็นแล้วนะครับว่าการใส่การ์ดเฟนเนี่ยไล่ช้าขึ้น 25% เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคการสลับ การ์ดเฟนนั่นเองนะครับผมซึ่งปกติเนี่ยถ้าคนไม่รู้มาก่อนก็อาจจะต้องคิดว่า double click ใช่ไหมครับเพื่อเปลี่ยน ไอเทมอย่างเงี้ย เปลี่ยนอย่างนี้ แต่ถ้าเปลี่ยนอย่างนี้เนี่ยคุณสลับไม่ทันนะครับ ผมแนะนำให้คุณเอาไอเทมนะครับ ก็เข็มขัดนั่นเองนะครับ ให้มาวางไว้ที่สล็อต คีย์ลัดนะครับ ซึ่งแถวบนเนี่ยบางทีเราวาง skill เต็มไปหมดแล้วเนี่ย ถ้าอยากสลับอาวุธ หรือว่าชุดหรือว่า accessory ผมแนะนำให้วางแถวล่างก็ได้ครับผม ซึ่งตรงนี้ผมจะเอามาวางไว้ที่ แถวที่2นะครับ โอเคครับ ผมก็จะมาวางไว้ที่แถว2 ส่วนวิธีการเซต skill แถว2 ผมเคยทำคลิปแนะนำไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม ตรงนี้จะเป็นการกด F1 ถึง F9 ใช่ไหมครับ แถวบนนะครับ ส่วนแถวล่างเนี่ยผมจะเซตให้เป็นการกดเลข1ถึงเลข9 เพื่อใช้นะครับผม ถ้าผมวางเข็มขัดไว้ตรงนี้ แสดงว่าผมต้องกดเลข5ใช่ไหมครับ มันจึงจะเปลี่ยน skill เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะกดเลข5นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนเป็น Teleport Belt กดอีกทีนึงเปลี่ยนเป็น Belt Undercast มีขัด Wing ขัดเฟน ขัด Wing ขัดเฟนเนี่ยครับ ผมกดเลข5มันจะสลับกันอย่างนี้ คือบางทีถ้าคุณไม่ได้เอาเมาส์ไปชี้เนี่ย คุณอาจจะมองไม่เห็นว่าเรากำลังใส่ขัดอะไรอยู่นะครับ อาจจะอันนึงใช้ขัด อันนึงใช้คลิปก็ได้ เพื่อให้เกิดความแตกต่างให้เห็นว่าเรากำลังใช้ขัดอันไหนอยู่ หรือไม่ก็คุณเอา skill มาตั้งไว้ข้างๆ ผมจะใช้ตัวนี้เป็นเครื่องหมายนะครับ ในการ ดูว่าตอนนี้ไร่โดนขวางหรือไม่โดนขวางนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใช้เทคนิคสลับเฟนให้ดูนะครับผม ก็คือเริ่มต้นนะครับ ให้คุณเริ่มจากเข็มขัด ธรรมดาก่อนนะครับ ถ้าขึ้น skill teleport มาแสดงว่าผมใส่เข็มขัด teleport อยู่ ซึ่งได้แล้วโดนขวางนะครับ เพราะผมจะไล่ไปก่อนครับ แล้วก็กด 5คราวนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็น เข็มขัดเฟนให้ ก็อัตราการไล่ก็จะเท่าเดิมเห็นไหมฮะ ถอดเฟนไล่แล้วก็ใส่เฟน นะครับ คราวนี้ก็เวลาจะไล่ก็เอาอีกครับผม ถอดเฟนไล่แล้วก็ใส่เฟน เนี่ยครับ มันจะเป็น step แบบนี้นะครับ ก็สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้คุณได้ในอัตราความเร็วปกติได้นะครับ ต้องขอขอบคุณคนที่แนะนำมาด้วยนะครับผมตามที่ผมให้เครดิตไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม คือผมยังไม่รู้จริงๆนะเนี่ยสำหรับวันนี้เนี่ยหวังว่าทุกท่านน่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ พบกับความรู้เล็กๆน้อยๆอย่างนี้อีกก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอแนะนำไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน